สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอเขาค้อนะคะ ที่ทุ่งดอกไฮเดรนเยีย ตรงนี้เป็นที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศ ทั่วๆค่ะ ที่จอดรถก็จะมีเยอะนะคะ ใครมาก็แนะนำให้ใส่รองเท้าแบบพื้นเรียบๆมาค่ะ จะเดินสะดวกกว่า ถ้ามีส้นจะเดินลำบากค่ะ เพราะว่าทางเดินก็จะเป็นหินอิฐบล็อกอะวางไว้ ใครจะมาก็คือแนะนำเป็นวันธรรมดานะคะ ขนาดวันนี้วันธรรมดาคนยังเยอะเลยเนี่ย คนเยอะมากที่จอดรถเต็ม มันจะมีอีกทุ่งหนึ่งอ่ะนู้นนะดอกสวยพี่มารี แต่ว่าถ้ามันบานเต็มที่เขาว่าเป็นเดือนธันวาแล้วนะ ดอกมีได้สิไง อันนู้นดอกอะไรนะ ดอกอะไรก็ไม่รู้มันมีชื่อของมันนะ อันนี้ไฮเดรนเยีย อันนู้นอะไรไม่รู้ ฮะ ทำไมอะ หนูยังไม่ถ่าย หนูถ่ายคลิปอยู่นี่ ก็วิวดีนะ สวยดี
สวย ถ้าแดดลมอีกหน่อยเราก็มืดอีก
หัวสวยเลยนะ
มาเลยทั้งทีม
มา
มา
เห็นหนูเปล่า
เห็นมาไอ้ลูก
หนูถ่ายด้วยอะ
ก่อนเอาแว่นมา
ไม่ต้อง เอาทีแบบไม่ต้องใส่แว่น
这不完美的我们，就这样习惯了失望。
ดอกแบบว่า กำลังสวยเลยอะ อีกเป็นเดือนนะคะปลาจะโรยเนี่ย สวยมาก โอ้ยดอกแบบ สวยมากเลยอะ
เนี่ยมันมุมเนี้ย เนี่ยซอยเนี้ยซอยเนี้ย ซอยเนี้ยซอยนี้ซอยนี้โอเคพูดเองด้วยนี่ ซอย 7 ไปไปเอิญแกนเดินเข้าไปเร็ว
อีกทุ่งหนึ่งก็จะเป็นดอก อะไรเนี่ย ก็จะบานช่วงเดือนธันวา
เอิญมาเร็ว เดิน เอิญให้ยืนไปยืนกับไตตันข้าวหอมยืนกับไตตันอุ่นไปยืนกับพี่ปะ
จุดนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นไฮเดรนเยียนะคะ ไฮเดรนเยียก็กำลังบานเต็มที่เลยค่ะ ดอกกำลังสวยเลยอะ มันธรรมดาแต่ก็คนเยอะนะคะเนี่ย ไปค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายแบบด้านบนที่ร้านกาแฟกันดีกว่า ไปหารองเท้าก่อน เอารองเท้าไปตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> ทางเดินก็แย่ ถ้ามานอนพักที่นี่ก็คงจะดีกว่าเนี่ย แบบเช้ามืดก็ขึ้นมาถ่ายภาพ แล้วก็ไม่งั้นก็เป็นช่วงเย็น จะได้ไม่ร้อนอะ ตอนนี้ร้อนมากเลย แย่ด้วยอ่ะ เขารดน้ำ จะหล่นเปล่าเนี่ย เจอแล้ว ซ่อนรองเท้าไว้อยู่ ดอกเบลอเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ คนละสีกัน ยังไม่บานเลยอะช่วงเดือนธันวาถึงจะบานค่ะ สวยมากเลย ดอกมากาเร็ตปะ ใช่ปะ ไม่แน่ใจว่าดอกมากาเร็ตหรือเปล่าคะนี่ น่าจะใช่เนาะ มันแย่อะ เขาฉีดน้ำมันอะ ประมาณช่วงเดือนธันวาน่าจะสวยกว่านี้นะคะเนี่ย ทุ่งกว้างเลยอะ
这不完美的我们，就这样习惯了失望，还没任性狂妄，爱过活过，就已经变老。那些我羡慕的女孩，你们过得怎么样？是不是依然禁止繁忙的在人心里流浪？